อะไรนี่นะ ถ้ารอบหกนี่ คิดว่าต้อง ต้องอัดเป็นวิดีโอเก็บไว้อะไร แล้วไม่ไหวจริงๆก็คือต้องกลับไปเล่นแบบออฟไลน์ต้องเล่นแบบ คนเดียวเลยนะ ไม่เปิดห้องออนไลน์ เป็นเกมที่ถ้าตัดก็แบบ loading ทั้งทุกคน คือพักพักเกมไว้ก่อนแป๊บหนึ่งไม่ได้หรอหรือว่าหรือว่า ช่วย save auto save ให้ถี่กว่านี้หน่อยนึงได้ไหม เสียใจมาก เสียใจ แต่ฝนตกเฉยเลยตอนแรกฝนไม่ตกเชียว เหมือนเราไปดูแลน้องไก่นั่นแหละ ไม่มีอะไรนะ นี้ก็ไม่ต้องเติมอะไรให้หรอก ปล่อยมัน จำได้ทำแค่นี้ เออถ้าแบบนี้มันมันได้มันได้นี่ปะ ก็ไม่ได้เห็นไหมก็เจ็ดสิบสามอ่ะ farming จะ จะขึ้นก็จะเอ่อจะได้วัวได้อะไรอย่างนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ยังไงก็เดี๋ยวก็ได้ ทำอะไรต่อทำอะไรต่อ อ๋อดอกไม้ดอกไม้มาทำ ของขวัญเด้ small fish bait อันนี้ต้อง fishing สาม ทำเยอะๆเด้มันได้สิบเอ็ดไป fishing เยอะๆเด้ โอ้โห มันเสียแฟตเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จำเป็นอะเนาะไม่งั้น fishing เราจะขึ้นได้ไงอะ อันนี้ด้วย ถ้าไม่ทำเราจะมันจะขึ้นได้ไงวะ เฮ้ยมันมันมันดูยังไงดูนี้ เอ่อดู ตรงนี้ กด V ดูอิเล็กทรอนิกส์อะเพิ่มขึ้นไหม ครึ่งหนึ่งละ ครึ่งหนึ่งละครึ่งหนึ่งละต้องสร้างอีก เพื่อที่เราจะได้แบตเตอรี่เออ basic fridge โอ้ได้ เครื่องฟิต เลสปอยเลส <laughs> เออ แบตเตอรี่ได้แบตเตอรี่ ต้องทำอีกทำอีก ทำอันนี้อยากทำอันนี้กับอันนี้ ทำยังไง เอาต้องใช้ iron เยอะๆ iron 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 โอ้โหไม่มีแล้วเนี่ย ตกปลากันดีกว่า อุ้ย ไงดีไงดี ไงดียังไงดีเต็มแล้วอ่ะ นี่ กล่องเหล็กหรือยังยังนี่หว่าทำกล่องเหล็กได้ไหม กล่องเหล็กต้อง เดี๋ยวทำคลิปก่อน แพง มันทำได้แค่อันเดียวอ่ะ ดอกมีแค่นี้ เบ็ด เบ็ดอยู่นี่ เอาหนอนเฉยๆอ่ะ เอาหนอนเฉยๆอยู่นี่ เอาแต่เบ็ด ก็เซฟด้วยอ่า เมื่อกี้เท่าไหร่ดูดิ หรือว่ามันได้ตอนสั่งหรือ หรือกดกดเอ่อ ร้อยหก ห้าอัน อืมได้ยี่สิบเออดีดีดี ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ อืมลองเอา อันนี้ดิได้ไหม ไม่ได้ว่ะ เราใช้เส้นเส้นนี้ด้วย อ๋อใช้แต่น็อตนี่ว่ะ เอาน็อตเอาน็อต อืม แค่นี้ก่อนก็ได้ เก้าไปตกปลากันดีกว่า ลืมไปแล้วเหรอว่าจะสร้าง อ่าอันนี้ใช่ปะ ใช้น็อตใช้โอ้ ตกปลาดีกว่า ต้องไปขุดอ่ะเดี๋ยวไปขุดไอ้นั่นกัน ขุดแร่กัน ตกปลากัน โอ้ โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ปลาโคยในปลาโคย อ้าวตกใจ กดสามครั้งสี่ครั้งพอ นี่ได้ปลาที่ไปทำอาหารได้ แต่ว่า ไม่รู้ว่า cooking level มันได้เปล่า เห็นปุ๊บนี่จะกดปั๊บเลยล่ะ รอไป รอไป อ้าว นึกว่า โยนไปแล้ว ไม่ได้โยน รอตั้งนาน <laughs> โง่เอง อ้าว มันไม่ได้หรอ อ๋อ ปลาไม่อยู่ อ๋อ อย่างนี้เอง หรือเปล่า คือปลาตรงนี้ไม่มีอย่างนี้ป่ะ อ๋อ ตามรูปปลาด้วยเราไม่รู้ เอ้า ก็ไม่นี่หว่า ไม่เสมอไป อุ้ย <laughs> ตกใจ โอ้ เท่าไหร่แล้ว ฟิชชิ่ง สามสิบ เดี๋ยวสิ สามสิบแล้วเป็นอะไร คลิกที่อื่นได้ไหม เออ คลิกที่อื่นก็ได้ อ่ะ สามสิบแล้วเป็น สามสิบห้า แต่ถ้าเป็นปลาตัวอื่นนะ สีอื่น สามห้า นะ เดี๋ยวรัวทีเดียว อ่า ถ้าเป็นตัวนี้อ่ะ อ๋อ ก็ห้าเหมือนกัน ก็ต้องยี่สิบตัวนะ แต่มันโยนไปแต่ละครั้งก็ไม่ได้ทุกครั้ง เดี๋ยวถ้าไม่ได้รอบนี้เดี๋ยวพอก่อน เออพอก่อนพอก่อนปลาหมดแล้ว ปลาหมดบ่อแล้ว มันจะมีปลาที่เอาไปทำได้ ชื่อปลา นี่ปลาตัวนี้ โอ้ ต้องมีสไปซ์ ต้องมีหญ้าที่ชื่อสไปซ์ด้วย เดี๋ยวปลาเราก็บูดพอดี นี่ดูตู้นี้ เยอะกว่า แต่ก็ไม่มีอะไรทำ เนี่ย มันไม่มีหญ้าสไปซ์นี่ไง อ๋อ ปลาสามอัน แต่ก็ไม่มีปลาแบท ไม่มี โอ้ อันนี้น่าทำจัง แต่ cooking level ไม่ถึง เออ ต่อให้มีปลาพวกนี้ cooking level มันก็ถึง ไม่ถึงอยู่ดี cooking level เราเพิ่งหนึ่งนะนะ ต้องสอง ดอกไม้สี่ หรือดอกไม้สองก็ได้สีแดง ไม่ได้ จบกัน ปลาไปขายได้ไหม ยี่สิบสี่บาท เจ็ดสิบสองบาท แปดสิบบาท ไม่มีแล้วอ่ะ เหล็กไม่มีแล้วอ่ะ โห มีแค่นี้